ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด 10 ประเทศด้วยกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ 1. ประเทศไทยและธงชาติประเทศไทย 2. ประเทศพม่าและธงชาติประเทศพม่า 3. ประเทศกัมพูชาและธงชาติประเทศกัมพูชา 4. ประเทศบรูไนดารุสลามค่ะ และธงชาติของประเทศบรูไน 5. ประเทศฟิลิปปินส์และธงชาติประเทศฟิลิปปินส์ 6. ประเทศมาเลเซียและธงชาติของประเทศมาเลเซีย 7. ประเทศลาวและธงชาติของประเทศลาวค่ะ 8. ประเทศเวียดนามและธงชาติเวียดนาม 9. ประเทศสิงคโปร์และธงชาติประเทศสิงคโปร์ 10. ประเทศอินโดนีเซียและธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ
ตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สิงคโปร์เขาว่า 你好ส่วนพี่น้องลาวยังเว้าสำบายดี
你你好 สำบายดี
พม่าว่า မင်္ဂလာပါ Kumusta มาจากฟิลิปปินส์มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน
Kumusta
Selamat datang
Selamat
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า
Xin
ជម្រាបសួរ อินโดช้าช้าชัวชัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า ตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สิงคโปร์เขาว่า 你好 ส่วนพี่น้องลาวยังเว้าสำบายดี
你好 สำบายดี
พม่าว่า မင်္ဂလာပါ Kumusta มาจากฟิลิปปินส์มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน
Kumusta
Selamat datang
Selamat
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า
Xin
ជម្រាបសួរ อินโดช้าช้าชัวชัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า